พาส่องหนุ่มๆเตรียมตัวจับฉลากงานบอลช่องสามกันค่ะ โดยล่าสุดเพจลุงแอดหรือเพจ วี ที Getter พาไลฟ์ชมบรรยากาศที่หนุ่มๆเตรียมตัวแต่งตัวทานข้าว ก่อนที่จะไปจับฉลาก และสุดว้าวมากๆคือ หนุ่มไมกี้ปณิธานและหนุ่มเก้านพเก้าเข้าคุยกันเรื่อง การจับฉลากจะมีการจับฉลากแบบใหม่แบบสับอีกด้วยล่ะค่ะ ทันสมัยมากๆ งานนี้ก็ต้องรอลุ้นกันละค่ะ ส่งต่อความน่ารักความหล่อของพระเอกไมกี้ปณิธานเก้านพเก้า และยังมีหนุ่มภณณวัสน์อีกด้วยล่ะค่ะ มาฝากทุกคนกันค่ะ รอลุ้นกันค่ะวันนี้ สิบแปดนาฬิกา เขาจะมีการจับฉลากแบ่งทีมแบ่งสี และลุ้นกัปตันทีมฟุตบอลคนใหม่อีกด้วย รอลุ้นรอลุ้น งานนี้เริ่มเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สยามพารากอน โดยล่าสุดเพจลุงแอดอัปเดตแคปชั่นบอกว่า วันนี้ลุงแอดพาชมห้องแต่งตัวงานจับสีงาน มหกรรมความบันเทิงฉลองครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ลุงแอดพาตะลุย ไมกี้ปณิธานเก้านพเก้าภณณวัสน์ ไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันค่ะ ท้ายนี้ขอบคุณคลิปบรรยากาศการไลฟ์สดจากเพจลุงแอด วี ที Getter ด้วยนะคะ
คุณคุณมาอู้กับเมืองกับพี่กูหน่อย
เสร็จแล้วเหรอไมกี้
เก้ามีคนบอกว่า
ปีนี้ใส่เบอร์อะไร
สองครับพี่
สองในบอกที่ใส่สอง
ผมชอบเลขสองผมเลยเอาสองกับสองมารวมกัน
ชอบเลขสอง
มีคนบอกว่าให้เก้าช่วยไมกี้สอนหน่อยจะได้แบบไม่ตีลังกาสามรอบปีนี้
เฮ้ยคุณเป็นรองกัปตันใช่ไหมอ่ะ
ก่อนอื่นไมกี้ต้องไปเตะบอลกับพี่อ่ะวันจันทร์หน้าว่างไหม
วันจันทร์หน้าแล้วครับ
พี่ชวนพีคแล้วพีคไม่มา
วันจันทร์หน้ารู้สึกว่าผมจะป่วยอ่ะ
พีคมันหนีพี่
ป่วยล่วงหน้าเลยเหรอ
รู้สึกว่าวันจันทร์หน้าผมจะป่วยอ่ะพี่
ซ้อมหมายถึงซ้อมบอลเหรอครับ
มีสองไมกี้อ่ะ
ชวนชวนคนมาดูหน่อยวันที่ยี่สิบเก้าเนี้ย
วันนี้เหรอ
นะเออวันนี้ก่อน
ก็ฝาก
ห้าโมงเย็นทาง
วันนี้ด้วยนะครับผมที่ที่ที่ไหนนะครับ
ที่สยามพารากอน
สยามพารากอนครับ
บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยมีนวัตกรรมใหม่ในการ เลือกสีด้วย
เออยังไงครับยังไง
ใช่
เฮ้ยนี่ผมไม่รู้มาก่อน
มันจะสุ่ม มันจะสุ่ม เราจะมีปุ่มกดแล้วเลือกสีสุ่มปกติเราจะแบบว่าจับลูกบอลหรือว่าจับจับธงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
หยิบลูกบอล อันนี้จริงไหมครับ
จริง
ใช่ปีนี้
อันนี้คือเรามายุคใหม่ เอ ไอ อัลกอริทึมแล้วเหรอ
ล้ำมาก
อีกนิดคือใช้ robot หยิบแล้วนะครับเนี่ย
แล้วไมกี้อยากอยู่ทีมเดียวกับก้าวไหมครับ
ผมอยากอยู่ทีมเดียวกับพี่มากเลยครับ
สัญญาจากใจ
ผมอยากอยู่ทีมเดียวกับ
ทำไมปันใจจากกัฟแล้วเหรอครับ
ผมอยากอยู่ทีมเดียวกับพี่กัฟครับ
อยู่กับพี่ก็ชนะได้ไมกี้
เฮ้ยแต่พี่ที่แล้วพี่แพ้ไม่เหรอ
เออ แล้วแล้วระหว่างพี่เกณฑ์กับพี่โป๊ปอยากอยู่กับใครครับ
เฮ้ยผมอยากอยู่กับ
นี่นี่คุณลูกใครนะ
ผมเป็นลูกพี่พี่เจมส์จีครับใช่ครับ
พี่เจมส์ อ๋อนู่นน่ะคุณนู้นน่ะเขาเป็นลูกใครนะครับ
ลูกพี่โป๊ป
อ๋อ
ใช่ไหมคุณทูต
ผมเป็นลูกลุงแอดครับ
ลูกรักผมเชื่อ
ลูกรักลุงแอด
ผมเนี่ยไม่ใช่ลูกรักละ
เอาทำไม
เฮ้ยรักมากเลย
อืมไม่เชื่อ ไม่ ไม่น่าใช่
เป็นไงบ้างช่วงนี้ทำงานหนักไหมเมื่อกี้
นี่
หนักมากเลยครับ
เห็นอยู่แต่เห็นลงรูปจะอยู่แต่ต่างจังหวัด
อ๋อใช่ใช่ผมไป ไปไม่ได้ไปทำงานนะไปเที่ยว <laughs> ต่างจังหวัดอะ ทำทำงานหนัก
ในในที่ชวนคุยกับคนนี้คุยกับหลวงทุกขลาชหน่อย
ขอบคุณท่านกัปตันมากครับผมผมไปแล้วครับ
หลวงทุกขลาชรู้จักว่า
คนไหนอะ
รู้จักคุณพี่เจ้าขาเปล่า
สวัสดีครับ คุณพี่เจ้าขา
คุณรู้จักคุณพี่เจ้าขาเปล่า
รู้จักครับ
เออ เป็นคุณหลวงที่แบบว่า
ผม ผมผมรู้จักกับ
โคตรเท่อะตอนนี้คุณหลวงโดบอยู่
ผมรู้จักกับ เขากินข้าวอยู่หรือเปล่า
คุณหลวงคุณหลวงคุยกับพี่นิดนึง
ครับ
พี่กำลังไลฟ์อยู่
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ
คุณหลวงหิวเหรอครับทำไมครับ
มากครับคุณเปิ้ล
ที่บ้านไม่มีหมายถึงว่าที่ยุคนั้นไม่มีของกินเหรอครับ
โอ้พูดซะ แม่
ช่วยช่วยไถ่ไถ่ตัวกระหม่อมด้วย
ฮิวขอโทษ
ไถ่ตัวออกไปจากลุงแอดทีครับ
อ๋อต้องถ่ายตัวใช่ไหมเอาเท่าไหร่เนี่ยแอดลุงแอดเอาเท่าไหร่ต้องถ่าย
เอาสามพันก็พอใจสดเลยปิดเลยเนี่ย
แย่มาก ต้องเงินสดด้วยนะสแกนได้ไหม
สดด้วยไม่ได้ เดี๋ยวเรามีช่องทาง
เราต้องทางการเงิน
เออเดี๋ยวเขารู้ไง
ให้ให้น้องเขาไปพักเถอะเนี่ยนะ
ไมกี้เขาต้องเตรียมตีลังกา
พี่พี่พลเขาไถ่ตัวผมแล้ว
เออ
ลุงแอดปล่อยไปเถอะเห็นไหม
ถ้าเกิดปล่อยไปปุ๊บตกที่คนคนเดียวเลยนะครับ
ลุงแอดก็เซลฟี่ตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยลุงแอดมีเรื่องเล่าเนี่ย
เอาจริงๆมาเดี๋ยวผมผมผมจะพาลุงผมจะพาลุงแอดไป
ทำรายการใหม่ลุงแอดมีเรื่องเล่าไม่เอา
vlog
วอล์กใคร
ผมจะผมจะ vlog ตัวเองอ่ะ
วอล์กใครไม่วอล์กเว้ย
พี่ลุงแอดพี่ลุงแอดต้องมาแบบใหม่แล้ว
นะไม่ได้
เดี๋ยวนี้ทีวีออนไลน์มันแบบใหม่แล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้ อาพลพิมพ์ต่อ
คือ